leelame ขอพาทุกท่านมาสัมผัสประสบการณ์ขี่ม้า ขึ้นยอดเขา สัมผัสกับ1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก อย่างวัดทักซัง ในแบบลีลาที่เป็นตัวคุณ ตอนนี้เราเดินทางมาที่เมืองพาโร เพื่อจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับ1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในปี 2023 นั่นก็คือ วัดทักซัง หรือวัดลังเสือครับ
คุณผู้ชมครับเราเริ่มต้นที่สุดแห่งศรัทธาโดยการ นู่นคุณผู้ชมครับเรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระด้านบนคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้วยกันนะฮะวิธีการขึ้นเนี่ยมีทั้งเดินขึ้นเดินลง
สีขาวๆยอดนู่นเลย
แล้วก็มีการนั่งเจ้าม้าตัวนี้นะฮะหรือว่าเจ้าลาคุณผู้ชมครับขึ้นไปสักประมาณ1ใน3เกือบครึ่งทางแล้วก็ที่เหลือมันชันมากเราจะต้องเดินขึ้นไปต่อ นะฮะและขากลับเราไม่สามารถนั่งคุณม้าหรือคุณลาลงมาได้เนื่องจากค่อนข้างชันมากขาลงยังไงต้องเดินทางเดียว
ต้องเดินลง
นะครับวันนี้เราขออนุญาตพาคุณผู้ชมนั่งม้าเที่ยวกันด้านบนนะฮะอันนี้คือที่สุดแห่งศรัทธาใครมาที่ภูฏานเนี่ย น่าจะ หาโอกาสมาที่นี่สักครั้งหนึ่งคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับให้คุณนุชขี่นำ
อยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือ
โอ้โหสุดยอดเลย
สำหรับค่าบริการม้าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 500 บาท แต่สำหรับใครที่อยากเดินขึ้น บริเวณทางเข้าก็จะมีจำหน่ายไม้เท้าช่วยผ่อนแรง ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 30 บาทครับ
มาเที่ยวด้วยกันนะครับเชิญครับ
เวลาลงต้อง เอนตัวมาข้างหลังหน่อยคุณผู้ชมครับ เพราะม้ากำลังเดินลงเนินครับ นี่เรานั่งมาได้สัก10 นาทีคุณผู้ชมครับ ใช้คำว่าขี่ไม่ได้นะใช้คำว่าเป็นสัมภาระของม้าดีกว่านะครับ เพราะว่ามีคนชูงเรียบร้อยเราเป็นเหมือนกับสัมภาระคุณผู้ชมครับ
ก็เหนื่อยเหมือนกันครับขี่ม้าก็เหนื่อยครับ
ขี่ม้าเหนื่อยครับ
ม้าก็เหนื่อยครับ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมายังวัดทักซัง ปัจจุบันจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 2,000 งุนตรัมหรือประมาณ 850 บาท นอกจากการขึ้นไปวัดทักซังแล้ว ก็จะได้ชมวิวสวยๆระหว่างทาง สามารถมองเห็นเมืองพาโรและวิวของเทือกเขาหิมาลัยอีกด้วย
ถึงแหล่งเติมน้ำให้กับภาชนะของเราแล้วครับ
ภาชนะเลยเหรอ
ภาชนะ
<laughs> ไม่ใช่พาหนะใช่ไหมน้องม้าพวกนี้วันหนึ่งทำงานแค่รอบเดียวคุณผู้ชมครับสบายใจได้นะเขาเดินส่งเรารอบหนึ่งแล้วก็จะไปพักแล้วนะครับทุกๆวันเขาจะเดินแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับเขาไม่ได้เดินเยอะเลยนะฮะเดี๋ยวเขาจะไปส่งเราที่แคมป์ด้านนู้นคุณผู้ชมครับ หลังจากนั้นเราจะต้องเดินเท้าขึ้นไปเลยคุณผู้ชมหันไปดูทางนู้น ต้องขอบคุณมากมาส่งเราได้เกือบครึ่งทางคุณผู้ชมครับนู่นสิ่งที่เราจะไปอยู่ด้านหลัง
ข้างหลังเรานะครับ เรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ
ใช่คุณผู้ชมครับ
วันนี้เราคิดดูเลยสมัยหลายร้อยปีนะขึ้นมาสร้างกันอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมครับที่เราดันด้นขึ้นมาที่นี่เนื่องจากว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีความสำคัญมาก
สำคัญยังไงครับ
บริเวณแถบนี้ทั้งหมดนะฮะมีพระ เกจิอาจารย์ท่านหนึ่งท่านชื่อกูรูรินโปเซนี
เออดึง่
นะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแถวนี้เนี่ยนับถือท่านเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สองเลยก็ว่าได้
โอ
นะฮะ
้
มีเรื่องเล่ากันว่าท่านขี่เสือ แต่เป็นตัวเองแปลงตัวเป็นยักษ์นะขี่เสือมา
โอ
แล้วมาเหยียบแผ่นดินภูฏานที่แรกที่บนเขานั่นแหละ
้ ครับ
ครับแล้วก็
เลยเรียกว่าวัดรังเสือเนาะ
ท่านขี่เสือมาเสร็จแล้วเนี่ยท่านก็เป็นยักษ์นะท่านก็บำเพ็ญตนอยู่ที่นี่
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่า3 ปี 3 เดือน
เลยกลายเป็นมนุษย์
3 วัน บอกอย่างนี้เวลาจะมาแสดงธรรมก็แปลงตัวเป็นมนุษย์มาให้
อ๋อ เลยอ๋อ
คนไม่กลัวประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของความสำคัญของวัดตรงนี้ตรงนี้ก็กว่าจะสร้างได้ก็หลายต่อหลายปีนะฮะ
ครับครับ โอ้โหต้องเยอะอะต้องเยอะ
เยอะวุ่นวายมากด้านบนก็ไม่ได้ใหญ่มากคุณผู้ชมว่ามีทั้งหมด3กุฏิหรือ3ส่วน3อาคารได้ไหมผมใช้คำนี้
อาการได้
ใช่คุณผู้ชมครับเข้าไปด้านในปุ๊บอะไรที่ถอดรองเท้าอะไรที่สำคัญเราจะถู
ไม่อนุญาตให้ถ่ายทำแล้วครับ
กต้องคุณผู้ชมครับเป็นการบ่งบอกถึงเรื่องราวแห่งความศรัทธาความยุ่งยากกว่าจะไปถึงพระธรรม โอ้โห
ขึ้นสวรรค์ลำบากเสมอ
อยู่บนชะง่อนผาเลยนะครับต้องเรียนแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากมองตรงลงมานี่เป็นผาเลยนะครับอาคารที่สร้างเนี่ยไม่มีน็อตสักตัวไม่มีตะปูสักตัวเป็นการเข้าสลักไม้ทั้งหมด
ใช่
โอ้โหทีเนี้ย
เมื่อก่อนจะเอาเหล็กที่ไหนอะเป็นหลายร้อยปีแล้วเนี่ย
ใช่แล้วกว่าจะสร้างด้านบนมาโอ้โหคุณผู้ชมสร้างมาเสร็จแล้วคือมีเรื่องที่ไม่คาดฝันคือเกิดไฟไหม้นะนี่เพิ่งบูรณะกันใหม่
โอ้
นะครับแต่สร้างแบบเดิมทุกประการเลยครับโอ้โหเอาแล้วนะ
โอ้ มาลง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราต่อกันเลยคุณผู้ชมครับเชิญครับ
ต่อ
บริเวณนี้จะมีร้านที่ให้บริการทั้งอาหารกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ เป็นจุดพักของนักท่องเที่ยว ที่สามารถมองเห็นวิวของวัดทักซังได้อย่างชัดเจน ใครที่อยากเก็บภาพสวยๆ แนะนำเลยครับว่าไม่ควรพลาด หลังจากตรงนี้ไปการขึ้นไปยังวัดทักซังจะใช้การเดินเท่านั้นครับ เพราะมีทั้งทางลาดชัน การขึ้นลงบันได ถึงระยะทางจะยังดูห่างไกล แต่เราสามารถพบความสวยงามของธรรมชาติ รวมถึงหินอธิษฐานและธงมนตราที่ใช้ในการขอพรตามความเชื่อของชาวภูฏานได้ตลอดเส้นทางครับ และตรงนี้คือจุด checkpoint จุดที่ 2 สามารถนั่งพักและมองเห็นวิวของวัดทักซังได้ใกล้มากขึ้น แต่ถ้าเดินถัดลงมาอีกหน่อย จะเป็นจุดถ่ายรูปมุมมหาชนที่ทุกคนต้องมาเก็บภาพกันตรงนี้ครับ แล้วก็มาถึงจุดพิสูจน์ความแข็งแรงทางร่างกายและจิตใจ นั่นก็คือการเดินลงบันไดอีก 700 ขั้น เพื่อลงไปยังด้านล่าง แล้วขึ้นต่อไปยังวัดทักซัง ขากลับเราก็ต้องใช้บันไดนี้ในเส้นทางของการลงเขานะครับ ระหว่างทางด้านล่างบริเวณหน้าวัดจะมีน้ำตกที่งดงาม ด้านข้างน้ำตกก็จะมีกุฏิอยู่บนหน้าผา ซึ่งปัจจุบันยังมีพระอาศัยอยู่ครับ และก็มาถึงวัดทักซัง ก่อนจะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในต้องนำสัมภาระไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ที่ทางวัดจัดไว้ให้ ส่วนอาคารด้านในไม่สามารถถ่ายหรือบันทึกภาพได้ เป็นกฎระเบียบของการเข้าเยี่ยมชมของที่นี่ครับ สำหรับการขึ้นมาอย่างวัดทักซัง ระยะทางการเดินไปกลับประมาณ 6 กิโลเมตร ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ 3,000 ฟุต ใช้เวลาในการเดินขึ้นและลงรวม 6-7 ชั่วโมง เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่ได้ขึ้นมาสัมผัสกับความศรัทธาและความสวยงามของวัดทักซังหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกแห่งนี้
แฮดครับ ว่ากว่าจะขึ้นสวรรค์ก็แสนลำบากนะ
ครับ
ถ้ามาที่นี่จะลงมาสู่สวรรค์ก็ลำบากเหมือนกัน หรือว่าลงมาสู่นรกก็ลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่นี่มีแต่คนดีๆเป็นประเทศที่ดี
ครับ ครับ
มีแต่สิ่งดีๆ
ครับ
เพราะงั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมดูรายการดีๆแบบนี้ตลอดไปนะครับ
เอาบุญมาฝากคุณผู้ชมเต็มไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ
ไปโรงแรมดีกว่าครับไป
เอ้ยโอ้โหไปโรงแรมเลย ได้ข่าวว่าจะไปแช่น้ำแช่เท้าคุณผู้ชมเชิญครับ
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย leelawadeeholiday